สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะวันนี้เราทุกคนนะคะรู้สึกว่าป้องกันกันดีมากเลยนะ
ผมครับ
ครับ
คะช่วงนี้เนี่ยนะการระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับตาแดงเนี่ยร่วมด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะถามคุณหมอในเรื่องของรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือโควิดที่ระบาดรอบใหม่เนาะจริงสายพันธุ์นี้ก็จะมีความแตกต่างสายพันธุ์เดิมนิดนึงเห็นว่ามีรายงานเรื่องตาแดงจริงๆอาการตาแดงเชื้อโควิดก็ก็พบได้นะครับจริงๆเชื้อโควิดก็มีอยู่ในน้ำตาเหมือนกันแต่มีปริมาณไม่มากนะครับมีน้อยนะครับจะมีเยอะในในน้ำมูกกับในน้ำลายมากกว่านะครับอาการตาแดงที่เจอในเชื้อโควิดก็มีอาการตาแดงนะอาจจะมีเยื่อตาบวมได้มีที่ตาหรือน้ำหรือน้ำตามากขึ้นได้นะครับบางคนอาจจะสู้แสงไม่ค่อยได้เช่นกันนะคนไหนนะครับถ้าเกิดมีอาการของตาแดงช่วงนี้นะครับร่วมกับมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดนะครับอย่างจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสเนาะหรือมีไข้ด้วยว่าถ้ามีอาการนี้ก็แนะนำอาจจะต้องไปตรวจดูเนาะการดูแลป้องกันโควิดได้ก็คือการสวมแมสนะครับตลอดเวลาเนาะการล้างมือบ่อยๆนะครับอีกอันนึงที่หมออยากแนะนำสำหรับดวงตาคือการสวมแว่นป้องกันเพราะอย่างไรแว่นตาเราก็ลดโอกาสที่เราจะเอามือไปสัมผัสดวงตาหรือจมูกนะครับก็อย่างน้อยก็ป้องกันลดโอกาสการติดเชื้อโควิดได้เช่นเดียวกันนะครับ
พูดถึงเรื่องของดวงตาจริงๆ ถ้ามีอาการตาแดงก็ยังไม่ต้องถึงขั้นตกใจแต่ให้เฝ้าระวังนะครับ
อืม
เพราะจริงๆเป็นสัญ่ญาณที่จะบอกว่าได้โอกาสเป็นโควิดเหมือนกันนะครับ
ใช อืม ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวกับทางด้านโควิดนะในสายพันธุ์ใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันวันนี้
ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากเลย
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้
สนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen